อันนี้แบบติดมัน พระองค์ใหญ่มาก นี่คือดอกไม้ที่เอามาขอพรนะ โอ้โห เยอะมาก ว้าว น่ารักคือไม่มีเลยอ่ะเนยนมน้ำตาล ไม่มีน้ำตาลในนมอย่างเดียว ปังเปี้ยง ข้างในอ่ะ คนจะจองโต๊ะเต็มหมดแล้วนะครับ เราก็เลยมาโซนด้านนอกนะครับ ฮัลโหลกับเช้าวันใหม่ของเรานะครับ เช้านี้เรามาทานอาหารกันกับเขื่อนเบาๆ ที่เขื่อนแม่งัดสมบูรณ์ชนนะ อุทยานศรีลานนา ค่าเข้าอุทยานเขาจะเก็บสองคนเก้าสิบบาทค่าเข้าอุทยานแล้วก็มีนี้ด้วยค่าประกันแบบเหมือนกับตกน้ำตกท่าเด้อนี่รวมอยู่ในนี้แล้วเก้าสิบบาท เฮ้ยมาถึงแล้วมีความสวยงาม อากาศดีเลย ถึงเวลาขึ้นเรือแล้วจ้า นี่ตาขึ้นเรือไปกินข้าวกลางน้ำจ้ะ ฉันกลัวนะ โอ้ ฉันกลัวการลงเรือ โคงเคงเวะ ฉันจะเอาชีวิตมาทิ้งกลางน้ำ เฮ้ยเรือออกแล้วโว้ยน่ารักเวะสวยงาม ฉันมาถึงแล้วเด้อ ขึ้นมาจ้า มันคือร้านอาหารที่อยู่กลางน้ำเลย มีโซนแบบมาสัมมนาเวอร์ เฮ้ยแกมันมีสไลเดอร์สไลด์ใจด้วย เฮ้ยเราได้โต๊ะที่วิวแบบติดน้ำเวอร์ เฮ้ยที่นี่เขามีบริการที่พักด้วยแล้วก็นี่ที่พักเขามีสไลเดอร์ ว้าว อุ้ยนี่แล้วก็มีเรือเรือให้พาย มีที่วิ่งเล่นมีสไลเดอร์ โอ้ยน่ารักไปหมดเลย นี่เลยเด็กๆกำลังเล่นน้ำเลยนี่ดูเนี่ย เฮ้ยเป็นที่เที่ยวที่น่ามากินข้าวนะ เรามากินข้าวประมาณสองชั่วโมงนะครับ จองกับทางทางอุทยานที่พักมา แล้วก็มากินข้าวกันที่นี่ดูชมบรรยากาศกับเขื่อน เก่งมาก โดดโชว์ ว้าว ที่นี่เขาเลี้ยงปลาด้วยจ้า อ๋อเขาเลี้ยงให้อาหารปลาแหละมันใหญ่ขนาดนี้อุ้ยดูตัวเบลอเทอเลยอะ ตัวใหญ่มาก วู้ โดนเลยโดนเลย นี่จ้ากิจกรรมของหนุ่มๆชาวเชียงใหม่เขาจะถ่ายรูปกันแบบนี้นะจ๊ะ เออ background ก็จะเป็นภูเขาต้นไม้แห้ง wanna be on top จ้ะ โอ้ โห ชั่วโมงครึ่ง กินอิ่มเรียบร้อยแล้วเราก็กำลังจะเดินทางต่อเข้าเมืองกันมีรถมารับเอ้ยเรือเรือมีเรือมารับถึงที่เลยแบบเก๋เวอร์ เรามาทานของหวานและกาแฟกันต่อนะจ๊ะ กับคาเฟ่เอลลี่คาเฟ่จ้าโอ้ยน่ารักจุงดูสิ อุ้ยมีน้องหมาด้วยอ่ะคิ้วจัง สวัสดีจ้า นอนหลับหมดเลยอุ้ยวันจีจ้า น่ารักจังเลย โอ้ยคาเฟ่น่ารักมากเลยอ่ะมีหมาเต็มไปหมดเลยมีดัชชุนเต็มไปหมดแล้วก็มีช้างด้วยนะจ๊ะ เอ้ยไปไหนอ่ะ มีให้อาหารช้างด้วยนะก็จะมีกล้วย ไปแล้วครับ เกิดเหตุการณ์อะไรขึ้น สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ เวลาน่ารักมากๆเลยนะ มีน้องหมาเต็มไปหมดแล้วก็ยังมามีช้างอีก โอ้ย น่ารักจังที่ป้อนอาหารช้างจ้านี่จ้าน้องเอง น้องช้างเองเออน้องช้างมีสองคนอยู่มุมนู้นด้วย วัน ไอ้ ไอ้เต่ามาดื้อ ว้ายว้าย กินอะไรอะเราวะ อ๋อตัวใหญ่น่ารักจังเลยเกิดการต่อสู้ขึ้น มันคือการต่อสู้
ลากมันไปไหนอะ
โอ้ยน่ารักจังเลย ไม่ไปไหนเลยเพราะว่าชอบเกาขา ฮัลโหล เรามากันที่ติงปาร์คนะครับในเวลายามเย็น มาเดินดูจิบเบาจิบอาหารนะอยู่ตรงแยกเมย่าเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเพื่อนๆเราอยู่ไหนกันเอ่ย เดี๋ยวเรามาซื้อของไปนั่งกินนะครับไปนั่งจิบเบาๆเรามาดูของกินกันว่ามีอะไรบ้างนะในตลาดมีตลาดญี่ปุ่นด้วย เรากินหม่าล่ากันนะจ๊ะ
ดิ้นจากความร้อน
เออมันโดนความร้อนหรือมันค่อยดิ้นเปล่าเออมั่วมันจะมีชีวิตอะไรได้ยังไง หม่าล่าต้มเป็นแบบไม้ไม้เสียบ
ก็มาก็มากับเพื่อนก็มานั่ง
ดูแข็งแต่ว่านิ่มลูกชิ้นเนื้อเหรอ
เพื่อนมาสิ
นี่คือหมึกย่าง
กลัวจริง
อร่อยน้ำจิ้มหมึกย่างอร่อยมากหมึกย่างอร่อยมาก โอ้ยร้อน อืมโอเค ยากิโซบะห่อไข่
เพราะว่าไอ้ตรงหนวดมันอะมัน
โอเค แกมีฆาตกรหนึ่งคน
เอาแล้วนะ เออ
โอ้ยฆาตกร อีนี่มันเป็นฆาตกร ฆาตกรทรมานปลาหมึก เฮ้ย
มันไม่ดิ้นแล้วปะ
จริงๆมันต้องไม่จิ้มปะ
ก็
ก็ก็ปลาหมึก มันก็ปลาหมึก ฮัลโหลสวัสดีเช้าอีกวันหนึ่งของเรานะครับเป็นคืนที่แปดสิบแปดแล้วมั้งตอนนี้นะครับเรากำลังมาทานอาหารเช้ากัน ซึ่งก็คือบ่ายโมงแล้วจ้ะมากินอาหารเหนือเหมือนเดิมมาเชียงใหม่กินอาหารเหนือกับร้านเขยเจียงใหม่ เราได้โต๊ะแล้วจ้า โอ้อาหารเยอะมาก จ้าโอ้ นี่จ้ะเมนูแรกไปเลยเสียงดาผัดไข่ไปเลยจ้า อร่อยนะ มันดีอ่ะลาบจะมีไส้ด้วยจ้า ข้าวเหนียวจ้ำ อืม กลิ่นลาบดีมาก อ่องปูจ้าไม่เคยกินจ้า
ไม่ช้อนให้ไงนี่ไง
พี่ต้องข้าวจ้ำสิจะได้เป็นคนเมือง อืม มันคือไข่ปูเหรอ มันจะมีมันมันนวลๆแล้วมันไปกลิ่นปูนาเลยนะไปกลิ่นปูนาเลยมันเลิศอยู่นะมันเก๋อะ เฮ้ยอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะอร่อยอ่ะ น้ำพริกข่า อืม น้ำพริกข่าคืออะไรอ่ะเอาข่ามาทำน้ำพริกเหรอ อืม อันนี้คือจิ้นจิ้นไม่ใช่มั่ว อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่ง มากับน้ำพริกข่า เนื้อ หน้าตาแกงไข่ไข่มดแดงรสมากผักหวานไข่มดแดงปลาแห้งแกให้ไข่มดแดงเยอะมากอ่ะ อืม อืม หอมปลาแห้งมาก่อนเลยไข่มดแดงก็แตกโป๊ะโป๊ะโป๊ะ เยอยู่นะไม่เผ็ดมากกินได้อร่อยเลย อืม อร่อยดีอ่ะ ร้อนๆเลย อิ่มหนำเรียบร้อยนะครับจะบอกว่าใครมาเชียงใหม่นะอาหารเหนือร้านนี้ก็คือดีเหมือนกันนะคิวก็คือตอนมานะมีคิวไม่เยอะมากนะครับแต่ไม่รู้ว่าอนาคตจะคิวเยอะขนาดไหนเขาบอกว่าช่วงเทศกาลนี่ก็คือคนเยอะอยู่แล้ว แต่ว่าที่นี่ดีนะครับก็คือเขาจะขายเป็นรอบๆอย่างเงี้ยเดี๋ยวเขาจะมาต่อสู้กันในช่วงเย็นอีกทีหนึ่งนะเฮ้ยแนะนำนะเขยเจียงใหม่ได้มีที่จอดรถตรงข้ามนะครับเดี๋ยวเราไปสไตล์เราบ้างก็คือคาเฟ่ขัดใจคาจุดคาจิต มากับร้าน น่ารักเชียวเป็นแบบธรรมชาตินกฮูก
ชี้ครับ หนึ่งผลงานเพลงจากคุณเอลวิสคอสเตลโล
และแล้วเราก็ได้ที่เราจ้าในสนามกินบรรยากาศแบบกรุบๆได้แล้ว หลังจากที่สั่งไปประมาณชั่วโมงหนึ่ง แกวิวดีมากคาเฟ่นี้ มาแล้วจ้า ตอนนี้หกโมง ได้เวลายามเย็นกับการไปเดิน ตลาดตาใจกับถนนคนเดินต้าแป้ ตอนนี้เราก็กำลังมาจอดรถ ไกลโขเพราะว่ารถเยอะมากก็ต้องแบบมาจอดจอดในซอกในซอยเด้อ เดินเดินเข้าไป เดินเข้าไปให้มันถึงถนนคนเดิน เรามาถึงแล้วกับถนนคนเดินท่าแพ ว้าวเริ่มต้นที่น้ำส้มจ้า เอ้ยของก็คือเยอะเด้อ ของพื้นเมืองที่คนเขาเอามาขายเยอะมากเลย ของน่ารักน่ารักเรามาดูกันว่าเราจะตกอะไรได้บ้างในการมาถนนคนเดินครั้งนี้ เออ เราโดนน้องตกไปแล้วหนึ่ง เมื่อสักครู่ฉันก็ได้กระเป๋ามาหนึ่ง ได้กระเป๋ามาสองอันแบบน่ารัก เออโดนดินสอตกเป็นสองแท่ง อย่าเรียกว่าดินสอให้เรียกว่าอะไร ดินสอ ใหญ่มาก นี่เป็นเคสไม้นะน่ารักมากอยากได้ แต่ว่าไม่มีรุ่นเราแน่นอน สวยอ่ะ อู้เครื่องดนตรี เราเดินเรียบร้อยแต่จะบอกว่าตามเทศกาลนี้คนประมาณ ห้าหมื่น ล้านมาอยู่ที่นี่ ที่เชียงใหม่ทำอะไรกัน เราต้องรีบเดิน เราต้องรีบไป ผู้คนมากหน้าหลายตา เบียดกันไหลกระทบไหล่เหงื่อกระทบเหงื่อ ตดกระทบตด เดี๋ยวเราต้องไปกันต่อนะจ๊ะในสถานบันเทิงของการเขาดาวในปี สองพันยี่สิบสี่ เดี๋ยวเราต้องไปส่งท้ายกันแล้ว ไปกันเถอะ และแล้วในคืนเขาดาวของเราก็มาอยู่กันที่อะไร Warm Up Cafe นะจ๊ะ จะบอกว่าคนเยอะมากนะครับ มาต่อคิวกันตั้งแต่ตอนไหนเราก็ไม่ทราบเลย แต่โชคดีที่เราเพื่อนเรามาแล้วเราก็รีบตามมานะครับ ก็เลยมีที่สำหรับเรา ถึงแม้ข้างนอกจะอากาศเย็นฉ่ำซึ่งข้างในก็คือร้อนระอุนะครับ แต่ใดคือเราก็ต้องอย่างที่ว่าเนาะเราก็ต้องมาหาอะไรกินเนาะก็คือแบบว่าก่อนเราจะเขาดาวอะนะมันก็เป็นสายกับแก้ม หน้าร้านตอนนี้เขาก็มีหมึกย่าง มีไส้กรอกอีสานนะจ๊ะเนี่ยแล้วก็มีโอเด้งที่กำลังต้มกำลังลวกอยู่เด้อ แล้วก็มีหมูปิ้งมาเฟียจ้า เรามาในส่วนของโอเด้งโอเด้งคืออะไรบ้างเอ่ยมันขายยังไงครับ
จะเป็นโอเด้งนะครับ มีซุปน้ำดำกับหม่าล่าครับผมช่องนี้ห้าบาท ช่องนี้สิบบาทครับฝั่งนี้จะสิบห้าตรงกลางยี่สิบครับ
อ๋อ อย่างเดียวเกรงจะไม่พอเรามาดูไส้กรอกอีสานสักหน่อยขายยังไงครับ
ลูกละสองบาทครับ
เอายี่สิบบาทครับ
รอแป๊บนึงนะครับ
ครับ เริ่มมีไส้กรอก ฉันคิดว่าไส้กรอกนั้นกินตอนเมาน่าจะอร่อยกว่า ในส่วนของโอเด้งมาแล้วจ้าเป็นโอเด้งน้ำดำน้ำซุปของเขาจ้านี่จ้าแล้วก็น้ำจิ้มจ้า โอเด้งของเราเลือกไปเลือกมาก็คือหนึ่งร้อยบาทจ้า ซื้อปีจ้า อืมแป้งแต่เป็นแป้งที่อร่อยว่าไม่ได้อะ น้ำจิ้มก็เหมือนน้ำจิ้มสุกี้อะเนาะ อืมแกหิวๆก็อร่อยอยู่นะ จะได้ โอเค เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเออ ก่อน
อันนี้ signature นะครับผมน้องมีน
ฉันได้กินแล้วจ้า
อร่อยกินก่อนหนึ่งคำ
กินก่อนกลับงงมาก
เออ เออ
เกลียดมาก มันดื่มๆเนาะ
บอกแล้วอร่อย กินตอนแบบกินเหล้ากินอะไรเมาอร่อยจริง
ลูกชิ้นเห็ดวอร์มอัพ ใช่ถ้าเมาอ่ะถ้ากินเหล้าแล้วก็คือกินก็คืออร่อย